สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner วันนี้นะครับ เราก็มี dealer เสนอมานะครับ เป็นเครื่องที่ขุด Dogecoin แล้วก็ Litecoin นะครับ ที่ได้แรงที่สุดตอนนี้นะครับผม เป็นเครื่อง เอ หกหกหก นะครับผม เป็น เอ หก นะครับ ตัวนี้ก็แรงขุดจะอยู่ที่ร้อยเอ่อพันสองร้อยสามสิบนะครับ เอ็ม เอช นะครับ กินไฟ พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ราคาก็ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ รายได้ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสาม สี่ร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ก็คูณด้วย สามสิบสอง ไปนะครับ เท่ากับเดือนละ หมื่นสี่พัน นะครับ แต่ถ้าเกิดหักค่าไฟแล้วนะครับ ก็จะเหลือประมาณนะครับ สามร้อยสิบสี่จุดสามเก้า นะครับ ก็คือ สิบสี่จุดสามเก้า นะครับ ก็ประมาณเดือนละหมื่นนะครับ ค่าไฟ ค่าไฟเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูค่าไฟ ค่าไฟเนี่ย โดยประมาณนะครับ ก็แล้วแต่ที่นะครับ ที่ทั่วไปก็จะอยู่ อาจจะมากกว่านี้นิดนึงนะครับ ประมาณเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ระยะคืนทุนนะครับ อ่ะ เราเอาตัวราคานะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทของเราหารด้วยตัวรายได้นะครับ ปึ๊บ ออกมาก็ประมาณ ห้าจุดห้า เดือนนะครับ ถ้าไม่หักค่าไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดหักค่าไฟแล้ว ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด เดือนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะ รายได้ก็ตกวันละเท่าไหร่เอ่ย วันละประมาณ สิบจุดสิบสี่จุดแปด ดอลลาร์นะครับผม หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ค่าไฟก็ตกวันละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ก็จะเหลือประมาณ สามร้อย นะครับ อืม ต่อเดือน ต่อวันนะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นเครื่อง dealer เสนอมาใหม่นะครับ ตัวนี้ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายเครื่องนะที่เทขายออกมาจากจีนนะครับ ก็จะเอาราคาแล้วก็เอาเอ่อคำนวณให้ดูนะครับ ว่ามันดียังไงไม่ดียังไงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ข้อดีของมันก็คือแรงนะครับ ข้อเสียของมันก็คือราคาสูงกว่า แอล สาม นะครับ แล้วก็อาจจะเอ่อซ่อมยากกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้พินสล็อตค่อนข้างเยอะ แต่กินเพียง พันห้าร้อย วัตต์นะครับ โอเค ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็เพจของเราเครื่องขุด Bitcoin นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ บ๊ายบายครับ